เสม็ดสวย ช่วยกันบอกต่อว่าเกาะเสม็ดยังรอให้คุณไปเยือน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ ดิฉันมาอยู่ที่ตลาดสดบ้านเพจังหวัดระยองนะคะ ดิฉันเชื่อว่าหลายท่านอาจจะชอบรับประทานอาหารซีฟู้ดหรือว่าอาหารทะเลเหมือนกันค่ะ มาถึงที่นี่แล้วถ้าเราจะเลือกซื้อของทะเลสดๆไปปรุงเมนูอร่อยๆนั้นมีวิธีการเลือกอาหารทะเลแต่ละชนิดอย่างไรนะคะ มาขอเคล็ดลับจากพี่กุหลาบซึ่งเป็นแม่ค้าที่ขาย อาหารทะเลอยู่ที่ตลาดสดบ้านเพ เป็นเจ้าเก่าแก่ของที่นี่เลยนะคะ ไปตามหาพี่กุหลาบกันค่ะ พี่กุหลาบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาขอความรู้หน่อยพี่กุหลาบ สมมุติคนที่ไม่เคยมาซื้อของสดเองอะ่ะ แล้วก็จะไปปรุงอาหารเนี่ย เขามีวิธีการดูยังไง
ตัวผู้อะเนื้อจะแน่นต้องบีบแบบเนี้ยบีบแล้วมันแข็งใช่
อย่างนี้คือตัวผู้
ตัวผู้อร่อยปูไข่จะแบบนี้ตัวเมีย
ดูยังไงอ่ะอ๋อ
ท้องจะแบน สีก็ไม่เหมือนกัน จับบีบเหมือนกันบีบแข็ง
จับบีบเหมือนกัน ก็แข็งเหมือนกัน
ใช่คืออันเนี้ยคือแน่น
ถ้ากุ้งม้าลายทะเลเราเลือกยังไง
จะต้อง สดๆตัวใสๆแบบนี้ค่ะตัวมันจะแข็ง
ต้องดูตัวใสๆ
ถ้าแบบเนี้ยจะไม่สดแล้วเนี่ย
อย่างนี้ชักเริ่มไม่สดละ
ไม่สดละ
คอพับคออ่อนละ
ใช่คอพับคออ่อน
แล้วก็มันก็จะเริ่มมีน้ำกุ้งแม่น้ำเลือกไง
หัวหัก ตาใสๆแบบเนี้ยเนี่ยจะสดมาก
ค่ะ ค่ะ
ถ้าตาสีน้ำข้าวตาฝรั่งอะไม่สด
ปลาหมึกเลือกไงคะพี่กุหลาบ
ต้องจับตัวดูแข็งๆขาวๆถ้ามันไม่สดนะมันจะนุ่มนิ่มมันจะอ่อนแรงเนี่ยถ้าไม่สดมันจะเป็นสภาพแบบเนี้ย
ถ้าป้อแป้อย่างนี้นี่คือมานานละ
แมงดาเนี่ยสีสันมันจะไม่ซีดมันจะสวยเห็นปะหนักๆเนี่ยไข่นั่นแหละ
ค่ะ
หอยเชลล์ก็ถ้าเคาะขย้อนขย้อนแบบเนี้ยเนื้อไม่หลุดออกจากฝานี่คือสดมาใหม่
ผ่านเพบ่อยๆไหมคะ
ผ่านก็ไม่ค่อยบ่อยฮะถ้าผ่านก็จะมาซื้อทานประจำอยู่
อ๋อซื้อประจำค่ะโอ้บางช่วงโดยเฉพาะช่วงที่เกิดเรื่องใหม่ๆคนไม่กล้ารับประทานอาหารทะเล
คือมันดูแล้วไม่น่า
ไม่กลัว
กลัวฮะใช่มันไม่ได้อยู่ที่ผิวน้ำอะฮะ
อ่า
ใช่ไหมฮะเพราะน้ำมันมันก็ลอยอยู่ที่ผิวน้ำ
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้มันอยู่ที่พอเวลาถ้าน้ำมันมันลงจริงๆเนี่ยมันก็ต้องไปปูปลามาอะไรพวกนี้ก็ต้องออกไปข้างนอกอะฮะมันก็ต้องเอาตัวหนีอะส่วนมากก็มาก็เห็นมีคนซื้อนะฮะไม่เห็นมีใครกลัวไม่กล้าซื้อกิน
ค่ะ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระยองได้รายงานผลการตรวจวิเคราะห์ตัวอย่างอาหารทะเลจากสำนักคุณภาพและความปลอดภัยอาหารกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขที่มีการเก็บตัวอย่างอาหารทะเลสดจากกลุ่มประมงพื้นบ้านและจากตลาดบ้านเพ ทั้งปลาปูกุ้งหอยและหมึกไปแล้ว 4 ครั้ง พบว่าผลการตรวจสารปนเปื้อน และโลหะหนักต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสารหนูตะกั่วปรอทและแคดเมียม ไม่เกินค่ามาตรฐานประกาศของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ นอกจากการเก็บตัวอย่าง 4 ครั้งตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงสิงหาคมที่ผ่านมานี้แล้ว ยังคงมีแผนการเก็บตัวอย่างอาหารทะเลสดทุก 15 วันเป็นระยะเวลา 3 เดือน ต่อจากนั้นจะเก็บทุกเดือน ยกเว้นหากพบว่าผลการตรวจเบื้องต้นพบความผิดปกติ จะต้องเก็บตัวอย่างใหม่ทันทีเพื่อตรวจยืนยัน ส่วนกะปิและน้ำปลาซึ่งเป็นของดีจังหวัดระยองนั้นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระยองให้ข้อมูลว่า ปลาที่นำมาทำน้ำปลาในจังหวัดระยองทุกครั้งทุกขวดเป็นปลาซึ่งต้องจับห่างจากชายฝั่งมากกว่า 20 กิโลเมตรเป็นปกติ จึงไม่มีผลกระทบกับมาตรฐานน้ำปลา แม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์บริเวณชายฝั่งแต่อย่างใด และเกลือที่ใช้ในกระบวนการผลิต ใช้เกลือจากนอกจังหวัดทั้งหมด เช่นเพชรบุรี สมุทรสงคราม ส่วนตัวเคยที่นำมาทำกะปิก็ยังไม่พบกรณีปนเปื้อนสารอันตรายแต่อย่างใด วันนี้ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์Khayanying ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
รายการ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์Khayanying ขอเชิญร่วมกิจกรรม ทัวร์ทำบุญทอดกฐินกินซีฟู้ดในวันศุกร์ที่ 1 พฤศจิกายนนี้ ณ วัดเกาะเสม็ดจังหวัดระยอง สำหรับ 20 ท่านท่านละ 2 ที่นั่ง โทรด่วน 022587455
ขอเชิญมาร่วมกันทำบุญที่วัดเกาะเสม็ดแห่งนี้ร่วมกันสร้างพระอุโบสถเพราะวัดเกาะเสม็ดเป็นวัดเดียวบนเกาะเสม็ดแห่งนี้ขอเจริญพรแต่ญาติโยมที่จะได้มาร่วมทอดกฐินในครั้งนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญขอโมทนาสาธุ